มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพท พาวเวอร์แพท สึกแล้ว เปิดใจ ทำไมถึงเลือกบวชที่อินเดีย นักร้องหนุ่ม แพท พาวเวอร์แพท วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์บวชรอบที่สองที่ประเทศอินเดียนะคะ งานนี้ไม่รู้ว่าบวชแล้วจะเบียดเลยหรือเปล่า อันนี้เพิ่งจะสึกมาเมื่อวันอาทิตย์ตอนเย็น เพราะว่าวันจันทร์มีงานติดต่อเข้ามา จริงๆผัดเขามาตั้งแต่ก่อนบวชก็เลยต้องสึกตามกำหนดทราบว่าครั้งนี้เป็นการบวชครั้งที่สอง ใช่ครับ ครั้งแรกคือออกมาจากเรือนจำใหม่ๆสัก สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ครั้งนี้ตั้งใจบวชให้ตัวเอง บวชที่ประเทศอินเดีย มีการไปบวชในโครงการ สิบเอ็ด พ่อ ของวัดเทพศิรินทร์ แต่เราไปบวชที่พุทธคยาเลย เป็นวัดไทยชื่อว่า วัดเมตตาพุทธาราม ทำไมถึงบวชที่อินเดีย เพราะว่าได้รับเชิญชวนจากสมเด็จพ่อสมเด็จพระธีระยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมบวชครั้งแรก ผมบวชที่วัดเทพศิรินทร์อยู่แล้ว และที่วัดมีการจัดโครงการอุปสมบทหมู่หลากหลายมาก ท่านก็ชวนหลายครั้ง รุ่นนี้ที่ผมบวชเขาเรียกว่า วปก ยี่สิบแปด คือ วิทยาลัยป้องกันกิเลส อันนี้คือรุ่นที่ ยี่สิบแปด แล้ว สมัยก่อนพี่แพทไม่ได้เป็นคนศรัทธาพระพุทธศาสนาเลย ใช่ครับ ผมว่าวัยรุ่นทุกคนก็เป็นอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนา พระไม่ไหว้เลย และไม่เชื่อเรื่องของพิธีกรรมต่างๆ ใส่บาตรกันทำไม ไหว้พระกันทำไม และไม่มีความเข้าใจในเรื่องของธรรมะเลยและมีความแอนตี้เล็กๆด้วย มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เชื่ออะไรเลยนอกจากตัวเอง แต่พอเหตุการณ์มันเปลี่ยนไป เริ่มที่จะโตขึ้น เริ่มวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ ทั้งที่เกิดกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง สุดท้ายมันก็เริ่มตกผลึกไปเรื่อยๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลับมาศรัทธาคือเหตุการณ์ที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ ในเรื่องของกรรมในเรื่องของการกระทำต่างๆ เริ่มการถูกปลูกฝังจากในเรือนจำด้วย เพราะว่าในนั้นเรียกว่าตั้งแต่ตื่นนอนเลยจะผูกพันกับพุทธศาสนาตลอด ประมาณตีสี่ตีห้าเราตื่นมาพร้อมกับเสียงสวดมนต์ แล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์ แล้วก็หนึ่งในวันนั้นสวดมนต์ประมาณห้ารอบได้ ภายในหนึ่งวัน ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนและประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเราเองเริ่มหาเหตุผลเพราะว่าตอนที่ใช้ชีวิตในเรือนจำ มันมีเวลาอยู่กับตัวเองมาก เริ่มคิดทบทวนว่าทำไมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับเรา พระพุทธศาสนา สอนให้เราเป็นคนดี แล้วก็เรื่องของธรรมะมันไม่ได้เป็นเรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผมว่ามันเป็นเรื่องของชาวโลก มันเป็นเหตุเป็นผล เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ และทุกอย่างมันสามารถพิสูจน์ได้ เป็นวิทยาศาสตร์ ก็อย่าเพิ่งเชื่อต้องลองทดลองดู บางคนเฮ้ยชีวิตตัวเองสามารถกำหนดได้จริงไหม ผมว่าจริงๆมากๆเลย คุณลองทำแย่ๆสิ ลองทำดีไปเรื่อยๆสิ แล้วก็ลองดูผลสิ ว่าจะตามมายังไง ลองพิสูจน์ดู คือพระพุทธเจ้าทรงรู้ด้วยตัวท่านเองกับความจริงบนโลกนี้ ก็เลยเริ่มนับทบทวนได้อะไรจากการบวช ก็คือได้เยอะมหาศาลกับชีวิตมาก แค่ได้ไปก็ถือเป็นบุญแล้ว อยากจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าปกติเราเองก็ค่อนข้างจะงานเยอะกว่าจะเคลียร์ได้ วางแผนชีวิตต่างๆ การเดินทางไปที่นั่นได้รับรู้ถึงเรื่องราวของพุทธประวัติ เราได้สัมผัสได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆ ที่เราเคยเรียนพระพุทธศาสนามาเด็กๆไม่ใช่ เป็นแค่นิทาน หรือว่าเรื่องที่เล่า อันนี้คือมันมีจริง พระพุทธเจ้ามีจริง สถานที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ มีอยู่ให้ประจักษ์ แล้วนอกจากเรื่องของธรรมะเรายังได้เห็นชีวิตของคนอินเดียด้วย มีความแตกต่างเรื่องของชนชั้นวรรณะ คนจนนี่จนจริงๆนะ ขอทานเยอะมาก ด้วยความยากจนต่างๆ เราได้เห็นถึงความลำบากของเขา นอกจากทำบุญปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็จะมีการให้ทานด้วย ที่นั่นเวลาเห็นพระไทยแล้วชอบมาก เขาบอกว่าพระไทยเมตตาสูง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ